คุณค่าของแต่ละอย่าง อยู่ที่การให้ค่าของคน อย่างดอกไม้ข้างข้างถนน หากมองจากคนที่ชอบก็ว่าสวย ชีวิตของคุณก็ด้วย จะดูสดสวยเมื่อคนมองมา
อืม
แต่บางครั้งก็ดูไร้ค่า
เออเขา
ถ้าที่แห่งนั้นไม่ควรคู่เรา ก่อนเคยคิด ว่าตัวเอง ไม่ได้เลิศหรูสมบูรณ์เหมือนใครใคร แต่วันนี้ ก็เพิ่งเข้าใจไม่มีใครไหนจะถูกใจคนทั้งโลก
มันใช้นิ้วหน่อยไหมเจมิน่า
อย่างดอกไม้ ที่ราคาแพงก็เหี่ยวเฉาถูกแมลงกัดกินได้เหมือนกัน
ยาก ตัวยาก
หรือเป็นดอกไม้ที่ปลูกภูเขาสูงชัน พอผ่านเนินวันก็ร่วงโรยสู่พื้น
อืม ต้องให้มันออกมากลางๆหน่อยอะ อืม
เพราะชีวิต
คือปกติเราคนที่แบบ มันขูดริมไม่ได้นะ
มันเป็นของเราจงพาตัวเรา
ได้ต้องแบบการช่องตรงนี้แบบ
ไปในที่ทางที่ดี เข็มนาฬิกา
อืม
ไม่เคยหมุนทวน
มันหงุดหงิดไงไม่ได้ใช้ใช้นิ้วชี้อะได้
อย่าแปรปรวนกับคำพูดของคน
ถ้าใช้นิ้วโป้งอะ มันไม่ได้ไง
เพราะสุดท้ายนานาประการไม่ได้เกิดมาแข่งขันเพื่อเป็นใหญ่ ความงามของมันก็ต่างกันออกไป อยู่ที่ใคร นั้นจะเติบโต ในที่ของ
อืมลดลง
ตน
สี่องศา ไปลอง test มาแล้ว
เหรอ
แต่ว่าถามว่าร้อนมือไหม
อ๋อเออ เพลงนี้ก็พอนะผ่านวัยเยาว์เคยฟังไหมผม
นิดนึงเออแต่คือมันร้อนทั้งเครื่องเลย
แต่ว่าวันนี้เล่นภูมินได้ฟังเยอะๆเลย
แบบมันกระจาย
เพราะว่าเพลงเขาดีมาก ไม่เหมือนเดิม อย่างก่อน อูเคยนอนก็ลาหลังช่วงวัยเยาว์ ได้พ้นผ่านทุกสิ่งเป็นพันตามกาลเวลา
เคยได้ยินพี่ผมแต่ไม่เคยฟังเพลงเลย
เพื่อนของฉันคอยคอยลาหายปู่ย่าตายายก็เริ่มตายจาก
เป็นภูมิไหม
รู้จักนะแต่ว่าไม่เคยฟังเพลงเขาเลย
กัน ตอนเด็กน้อยเคยพูดเล่นกัน เล่าเรื่องความฝันว่าอยากเป็นอะไร บางคนนั้นก็อยากเป็นหมอ ส่วนบางคนพ่ออยากให้เป็นครู มาถึงตอนนี้ฉันก็ยังไม่รู้ว่าฉันที่เป็นอยู่มันดีพอหรือยัง บัดยามที่เจ้า อ่อนแรงให้จันทร์ส่องแสงเฉิดฉายยามที่ลูกหมดไฟ ฝากดวงดาวส่องแสงให้ที ยามที่เจ้า อ่อนแรงจันทร์ที่ส่องแสงเฉิดฉายยามที่ลูกหมดไฟ ฝากดวงดาวไปส่องแสงให้ที บัดยามที่เจ้า อ่อนแรงให้จันทร์ส่องแสงเฉิดฉายในยามที่ลูกหมดไฟ ฝากดวงดาวไปส่องแสงให้ที บัดยามที่เจ้า อ่อนแรง
มันเพื่อนไม่ก็
ที่จันทร์ส่องแส
ก็ยาวเลย
งเฉิดฉาย
เพื่อนมันก็ไป
ยามที่ลูกของแม่หมดไฟ
มันชวนไปมันไม่ไป
ฝากดวงดาวส่องแสงให้ที
ต้องมีคาฮองว่ะเล่นเพลงอย่างเงี้ย
เพลงนี้ก็เพราะฉันโคตรฝืน
แล้วก็เนี่ยไข่อ่ะ
อ๋อไอ้หยอไอ้นั่นไอ้นี่
เออ
เพราะอ่ะ มันยิ่งกว่าไอ้นี่นะ
ไม่ต้องห่วงฉัน ไม่ต้องห่วงฉัน ไม่ต้องห่วงฉันเพราะฉันสบายดี แค่ในตอนนี้ฉันยังไม่ชินเหมือนนกที่ไม่กล้าบินออกสู่ฟ้าไกลขอให้เธอโชคดีฉันยินดีเสมอขอให้เธอ ได้เจอ รักที่มันคู่ควร ร้องไงวะลืมแล้ว เพื่อใครอีกคนพอแล้วปู่ย่าหลานปู่ย่าหลานก็พอนะ เดี๋ยวร้องให้ฟังเลยมันเพลงคล้ายๆกับอากงเลยเอ้าลองลองฟังดูไม่เชื่อลองฟังดู ปู่ย่าหลานนะ ปู่ครับ
ว่า
ปู่ลองเล่าตอนที่ปู่กับย่าพบกันให้ผมฟังหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
มันเป็นเรื่องราวของอะไรครับ หรือพรหมลิขิตหรือเปล่า
เรื่องของมึงใช่
เล่าสักนิดดีก็ดีนะครับปู่
ก็ไม่ได้นะกูจะนอนละ
เอาอย่างนี้ไหมครับตีเดี๋ยวปู่เล่าให้ฟัง แต่ลือต้องตั้งใจฟังนะเพราะเรื่อง
อ่าไอ้ตี
ข้าวบินโฮเนี่ย
มัน ผ่านมาไม่นาน
เพลง
เฮ้ยเพลง
นั่นแหละมันเป็นไอ้นี่ไง
เพลงเขาร้องอย่างนี้ทั้งเพลงเลย
จริงเหรอ
<laughs> จริงมึงไปฟังดิ จาก จากเมื่อครั้งนานมาปู่โลสำเภามาจากเมืองจีน
เรา create ทำนองลงไปได้ไหมอะ
เหล่านี้ตายวุ่นวายจากสงครามกลางเมือง
เอาเอาเอาหอยแบงค์ อ่ะแบงค์ว่าไง
เปลี่ยนก็ได้งั้น
ไม่ก็เล่นไปเถอะเดี๋ยวกำลังงงๆอยู่อะมันร้องงี้จริงๆเหรอ
เพลงนี้ก็เพราะสุดจะเกินใจ ความเสียใจที่สุดจะเคยมี ก็คือการคิดว่าพรุ่งนี้จะมีร่ำไป ความพลาดพลั้งที่สุดจะเกินใจ ก็คือการคิดว่ามองไปก็ยังพบกัน จนแล้วเมื่อลมได้ผ่านมาอีกครั้ง ในตอนนั้นที่ยังมีกันก็เย็นหัวใจ แต่พอข้างกายหันกลับไม่เจอใคร
ไป ขอไปเลย คุณลูก
ช่างหนาวเหลือเกินดวงใจจะพันนานา บทเพลงนี้ถึงเธอผู้อยู่แสนไกล ทั้งจากกันไป ด้วยตายหรือว่ายังมีชีวิต
จอน มาบอกแบงค์
ขอให้จง
มึงเช้า
โปรดรู้
ขับไปดิ
ว่าอยู่ตรงนี้เหงาเกินกว่า
เราไปเที่ยวนะ
ได้
คิด
นะ
ผู้อยู่ทางนั้นมีไหมสักนิดที่
ไม่ให้คุยน้ำอะไรอ่ะ
มาดิ
คิดถึงกัน
ไม่ไม่เดี๋ยวสิวขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยว โทรศัพท์
ไม่เอา
ไป
พอแล้ว
คืนนี้ไปเที่ยวกัน
จับไป
เออไม่ได้ดูเวลาเลยครึ่งชั่วโมง ยังเหรอเพิ่งจะสิบห้านาที
อืม
อ่ะ อ่ะก็แยกย้ายนอนกัน
อืมอืม
โอเคฟังดนตรีเอาใหม่นะ อ่ะสามสี่
อ่าที่
ว่ารัก
เออแบงค์มา
ตัวที่ยังจมปลักกับภาพความหลัง
คล้ายดังเรือไม่คืนฝั่ง
อ๋อของอะไรอะไรเล็กๆป่ะ
ถูกกักขังกลางคืนความงมงาย
เดี๋ยวลองเปิดเนื้อกัน
ยอมไม่ได้จะเจ็บจากการคิดถึง
ของอะไรนะเล็กพงศธร
จน
เล็ก
ป่ะ
ไม่อยากจะเป็น
เออ
เออ
กับความปวดร้าว
ที่ร้องที่ว่างอะนะ
ร่างก็กลายได้แค่เปล่า
เป็นบา
ให้ป้องกันในการชักนำสมองต้องการจะลืมเธอไปแต่ใจฉัน
ว
แต่เพลงใหม่ยังไม่ได้ฟังนะ
ยังคงสั่งให้มีเพียงเธอเสมอพยายามจะลืมเท่าไรยิ่งพร่ำเพ้อไม่เข้าใจ ไม่เคยได้เข้าใจ
ไม่ เคยฟังไปรอบหนึ่งแต่ว่ามันเป็นเพลงใหม่เหรอ
ใช่
กลายเป็นบ่าวใช่
อีก
เห็นมันออกมาแล้วแหละแต่ว่าไม่ได้ฟัง
เธอนั่นคือความสุขที่เคยกอดไว้
เป็นรักอันยิ่งใหญ่ที่เคยใฝ่ฝัน ฝันของเราไม่เท่ากันความหวังต้องพังที่กลางทาง
เนี่ยลูก
โลกที่ลุกในกรอบที่ยังเก็บไว้
เราคิดเริ่มต้นใหม่กับใครอีกครั้ง หายทำไมได้สักอย่าง ใจ ลืมว่ะท่อนเนี้ย
สมองต้องการจะลืมเธอไป
แต่ใจฉัน ยังคงสั่งให้มีเพียงเธอเสมอ
พยายามจะลืมเท่าไรยิ่งพร่ำเพ้อ ไม่เข้าใจ
ไม่เคยได้เข้าใจ
การเวลา
คงหาวิธีเยียวยาฉันไม่เจอ โหยอันท่อนนี้ลืมว่ะ เอาใหม่เลย
กายที่ฟื้นไม่ได้ มันต้องทนรับใช้หัวใจ เป็นทาสให้ความทรงจำให้ช้ำมันอยู่อย่างนี
เย้
้ ขึ้นเลยสมองเลย
สมองต้องการจะลืมเธอไปแต่ใจฉัน ยังคอยสั่งให้มีเพียงเธอเสมอ พยายามจะลืมเท่าไรยิ่งพร่ำเพ้อไม่เข้าใจ ไม่เคยได้เข้าใจ ตาที่ยังคงบอดจากคำว่ารักตัวที่ยังจมปักกับภาพความหลัง คล้ายดังเรือไม่คืนฝั่งถูกขังกลางคืนความงมงาย
ไม่เคยได้เข้าใจ
ยอมให้ใจมันเจ็บจากการคิดถึงจนมันเป็นอันหนึ่งกับความปวดร้าว ร่างก็เป็นได้แค่บาป หัวใจมัน ส่ง ได้แค่เธอ
เห็นมันออกมาแล้วเออไม่ได้ฟังฟังแต่เพลงเก่าอะ
ไปเพลงแบบตื่นตื่นไหม
ไอเพลงประกอบชีวิตอะฟัง
สุดแต่ใจ
เออสุดมันก็ไม่ตื่นนะ
แต่เสียงมันเป็นเอกลักษณ์ดีนะ
ใช่ใช่เพลงเพราะ
ร้อง ร้องของวงเพราะนิด
ไอ้จริง เนื้อเพลงความหมายมันดีนะ
ร้องของวงเพราะนิดนึกว่าโจวงเพราะเลยนะ
เออใช่ตอนแรกก็คิดว่าโจแม่งก็แบบ Silly Fools อะไรไปเลย
เออตอนแรกวังก็แต่แต่ไอ้สุดแต่ใจจะไขว่คว้าเนี่ยตอนแรกวังคิดว่า Silly Fools
แต่วิธีการร้องมันร้องเหมือนกัน
เออลอง
เออ
Silly Fools เลย
ร้องปุ๊บแล้วก็ปล่อยหายใจออก
จริงเป็นเป็นเพลงที่เหมือน
รวบทีเดียว
Silly Fools มาก
ขอควาย สุดใจ
สุดแต่ใจเนี่ย
แต่ไม่อยากให้เสียน้ำตาให้คน อย่าง งฉัน มันก็มันก็คีย์ เพลงมันคีย์เลยวะ คีย์สี่ปะ มันสูงจังวะ
เสียงอะไรวะเสียงเขามันเป็นแบบเสียงเร่งไป
เออ
คนอย่างฉันก็ได้เท่านี้ก็มีชีวิต
ที่มันห่วยตาย เลื่อนลอยแล้ว มันคงจะเกินเยียวยา เธอจะหนีฉันไปที่ไหนก็สุดแต่ใจเราจะไขว่คว้า
ขอบคุณที่ผ่านเข้ามา
มันต้องร้องเต็มเสียงอะเด็แต่เดี๋ยวเขาจะด่าเอาเออ
ข้างบ้านอ่ะ ตะโกนอ่ะ
เสียน้ำตา คนอย่างฉั
แล้วนี้ก็มีชีวิตที่มันห่วยแตกเลื่อนลอยแล้วแหละ
น
มันคงจะเกินเยียวยา ความปวดร้าวข้างในวันนี้ต้องต่อกันไปแต่ใจยังรักขอบคุณที่ผ่านเข้ามา แต่ไม่อยากให้เสียน้ำตาให้คนอย่างฉัน ขอบคุณที่ผ่านเข้ามา แต่ไม่อยากให้เสียน้ำตา
คนอย่างฉัน
หมด ต้องร้องตามอะร้องแบบปกติร้องมันถ้าร้องตามแบบว่า
ไม่หรอกเรายังเกาะคีย์มันไม่ถูก
ต้องปล่อย
คีย์ยากคีย์ยาก
คีย์คือมันคีย์ซีจริงเพลงอะมันคือ อ่า เป็น
ไปเถอะ
ให้เกียรตินิดนึงครับผม
ตู้เย็นหมดเลย
ครับ
ไปเอา
หมดแล้วครับหมดนี่จบแล้ว
เพลงมันเป็น C C sharp คีย์ C sharp แต่ว่าดนตรีเขามา drop แต่เสียงตัวเองอะคือ sharp ไง เพราะเขาอยากได้โทนดนตรีที่มันแบบว่าออกทุ้มๆเศร้าๆแต่เสียง
อันนี้ดีกว่า อมพระมาผูกก็ไม่เชื่อ
เยี่ยว
ฝากด้วยฝากด้วย
ฝากเยี่ยว
บาย ก็นี่ไง
มันฝากกันได้เหรอ
ฮะ
มันฝากกันได้เหรอ
มึงไม่ใช่คนดีบาส
ไปเปล่าไปเปล่า
แปดโมงเช้าก็แล้ว
มันจะเกินครึ่งชั่วโมงแล้ว
สิบโมงเลยไปเลย
โอ้ ถ้าแปดโมงเช้านี้
ตอนนี้บ้านยังไม่กินแล้วเข้าห้องน้ำ
ต้อง
บอกตัวเองอย่าทันอย่าทัน
เอ้ยเอ้ยเออขอเลย มามา
มันชื่อเพลงว่าอะไรนะ
อะไรอ่ะ
ลืมชื่อเพลงอ่ะ
ยิงอะไรอ่ะ
ชื่อเพลงมันชื่อว่าอะไรนะ
มันร้องอะไรอ่ะ
อืมมึงฟังไม่ได้มึงก็ไม่ต้องฟัง
ไม่ก็อะงูชื่อ ไอ้เออยาวออกหมดแล้ว
อ๋อเพลงล้น
เออ
พรุ่งนี้ไปวัดไหนกันอ่ะ
ไม่ไป ลูกกูไม่ลูกกูไม่พอใจลูกกูไม่ไป
อ่ำอมรินทร์
หยอกหยอกหยอก
มันร้องยังไงวะ
ไปป่ะ
อ๋อ ที่ร้อง
ไปได้ไหม
ลอยกระทงในวันสงกรานต์นะนะ เคยฟังอยู่รอบนึง
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงไม่ฟังป้าไง
ไม่ได้ยิน
อ๋อเดี๋ยวนี้คือขึ้นเพลงเดี๋ยวเขาร้องเดี๋ยวขึ้นเพลงเลย อ่ะจบ อ่ะไปกันต่อ
ไปดูเบียร์ในตู้เย็นแล้ว ให้ป้า
ยังไม่หมดเลยตั้งครึ่งขวด
มีไหมในตู้เย็น
ฮะ
ในตู้เย็นมีไหม
เอาอะไรนะ
เบียร์
เบียร์ได้
มีไม่ไม่ไปดูก่อนมีก็เอาไม่มีก็ป้าเกมแค่นี้ อ่ะ พร้อม ใครเป็นไร เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่มาแล้วมา นี่ มาแล้วกิรติกิรติ
มันต้องตะโกน
เดี๋ยว
คุณหมอเขาแต่งตัวอยู่
ไม่ใช่
เบียร์
เบียร์ป่ะป๊า
นั่นแหละแล้วคุณหมอเขาแต่งตัวอยู่หลังบ้านอยู่
โอเค
อืม iPad ไม่น่ารอด
ไป
อย่าเอาสายชาร์จอันนั้นชาร์จ
เดี๋ยว ยกก่อนยกก่อน
ก้มลงก้มลงก้มลงเออ
ยกก่อนยกก่อน
โทรศัพท์ที่เหลือยังรอดอยู่แต่ iPad เดี๋ยวไม่น่ารอด
ไม่เป็นไรโทรศัพท์รอดอยู่แล้ว
แอบเทคทีม เฮ้ยเฮ้ยงานวงแตก
หยิบกีตาร์ออกไปก่อน
เฮ้ย เบียร์
เละหมดแล้ว
ความ อยู่